สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mae Mor Mint นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดไพ่ดูดวงกันว่า สาม ราศีใดในช่วงนี้ให้ระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงเนาะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม subscribe เป็นกำลังใจให้ Mae Mor Mint ด้วยนะคะ The Lover ราศีเมถุนนะคะ Death ราศีพิจิกเนาะ แล้วก็ Temperance ราศีธนูนะคะ ให้ระวังเรื่องสุขภาพมาจากสาเหตุอะไรเนาะ Ten of Wands ปัญหาเรื่องสุขภาพจะมาจากการที่คุณทำงานหนักนะคะ บางทีมันจะหนักเกินไปเนาะ คุณไม่สามารถแบกรับงานทุกสิ่งทุกอย่างไว้ที่ตัวคุณคนเดียวได้นะ ไม่งั้นสุขภาพของคุณจะแย่ได้จะพังได้นะคะ แล้วก็ Ace of Cups นะคะ เอ่อ ให้ระวังพอคุณทำงานหนักมากๆเข้ามากๆเข้าอ่ะ คุณจะมีเกณฑ์การเบื่อหน่ายเนาะ อยากจะทิ้งทุกอย่างแล้วเดินจากไปนะคะ มันจะเป็นปัญหาที่ค่อนข้างหนักในเรื่องสุขภาพกาย สุขภาพใจนะคะ มันจะมาพร้อมกันนะคะ Judgment ให้คุณนะคะ เอ่อ บรรเทาเบาบางงานของคุณ แจกจ่ายให้กับคนอื่นบ้าง เพราะว่ามีคนหลายคนที่อยากจะสนับสนุนคุณ อยากจะช่วยบรรเทาเบาบางในเรื่องภาระหน้าที่ของคุณนะคะ แจกจ่ายงานบ้างนะ ไม่งั้นทำคนเดียวก็จะเหนื่อยเกินไปนะคะ Six of Wands นะคะ คุณนะคะอยากจะสร้างความ เอ่อ มั่นคงในเรื่องการงานให้กับครอบครัวของคุณ ให้กับแฟนคุณ หรือคนในครอบครัวของคุณให้ภาคภูมิใจนะคะ คุณอาจจะมีเป้าหมายที่ชัดเจน มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เนาะ สร้างความมั่นคงมั่งคั่งเป็นปึกแผ่นให้ครอบครัวให้ตัวเองนะคะ มันเลยทำให้บางทีบางครั้งช่วงนี้คุณจะทำงานหนักไปนะ ให้ระวังนิดนึงนะคะ Ace of Pentacles ให้คุณหันมาสนใจเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะ งานก็สำคัญ เงินก็สำคัญ สุขภาพก็สำคัญนะคะ ให้คุณ เอ่อ บาลานซ์ให้มันเท่าเทียมกันนะ แล้วมันจะยิ่งดีนะคะ จะยิ่งนำมาซึ่งเงินทองเนาะ พอสุขภาพคุณดี คุณก็จะสามารถทำงานหาเงินได้เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะคะ The Empress ให้คุณนะคะ ทำงานอย่าง อย่างพอเหมาะพอดีพอสมควรนะคะ ให้ทำแล้วรู้สึกไม่กดดัน ทำแล้วรู้สึกทำแล้วมันสบายสบาย อย่าทำหนักเกินไปนะ ส่งผลต่อสุขภาพได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ King of Swords อย่างที่บอกว่างานของคุณน่ะหนัก และจะประสบความสำเร็จแต่คือมันจะหนักมาก จะมีปัญหาให้คุณได้ฟันฝ่าอุปสรรคไป อาจจะต้องมีปัญหาเรื่องงานที่ให้คุณคอยแก้ไข ให้คุณคอยหาทางออก แล้วก็หาทางออกแล้วก็ยังต้องมีปัญหาใหม่เข้ามาให้คุณหาทางออกเพิ่มอีกมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆให้ระวังนิดนึงนะคะ อาจจะทำให้คุณเหนื่อยล้าเกินไปเนาะ The Tower ให้คุณทำบุญไว้ได้เลยนะคะ ทำบุญเยอะๆ ทำบุญหนักๆ ส่งเสริมเรื่องดวง ส่งเสริมเรื่องสุขภาพนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าช่วงนี้คือค่อนข้างที่จะหนักมากๆอยู่เหมือนกันเนาะ Nine of Cups เพื่อการงานที่ประสบความสำเร็จของคุณ คุณจะทำทุกอย่าง ทำทุกวิถีทางที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จเรื่องการงานจนบางทีบางครั้งคุณลืมใส่ใจเรื่องสุขภาพไปนะคะ เดท ถ้าคุณหันมาสนใจเรื่องสุขภาพนะคะ มันจะค่อยๆบรรเทาเบาบางเนาะ สุขภาพของคุณจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ The Star คุณจะเป็นคนที่ทำอะไรก็ใส่เต็มที่นะคะ จริงจังตั้งใจ และจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ งานของคุณที่คุณประสบความสำเร็จเพราะคุณใส่ความจริงจังตั้งใจไปเนาะ ให้คุณหันมาสนใจเรื่องสุขภาพแบบค่อนข้างจะจริงจังนิดนึงนะคะ สุขภาพของคุณก็จะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ Four of Swords นอกจากนั้นนะคะ อาจจะมีบางคนบางท่านในที่ทำงานของคุณ หรือเพื่อนร่วมงานเพื่อนของคุณ หรือใครบางคนบางท่านที่เขาอยากจะ เอ่อ ไม่ได้หวังดีกับคุณ บอกอย่างนี้ดีกว่า เขาไม่ได้หวังดี คอยที่จะทิ่มแทง คอยที่จะคอยหาปัญหาให้คุณ ให้คุณต้องใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวเนาะ อย่าใช้อารมณ์ อย่าใจร้อน อย่ามุทะลุดุดันในช่วงนี้นะคะ ไม่งั้นสุขภาพจิตของคุณก็จะแย่นะคะ สุขภาพกายของคุณก็จะแย่ งานของคุณก็หนักอยู่แล้ว คุณยังต้องคอยระวังคนรอบข้าง หรือคนที่เขาไม่ได้หวังดีกับคุณน่ะ เขาจะคอยทิ่มแทงคุณในวันที่คุณอ่อนแอ ฉะนั้นคุณจะต้องแข็งแรง คุณจะต้องแข็งแกร่งนะคะ คุณจะต้องสนใจเรื่องสุขภาพนิดนึงนะในช่วงนี้นะคะ Nine of Wands อย่างที่บอกว่างานคุณคือดีมาก ปังมาก งานดี ปัง หนัก เหนื่อย แบกไว้คนเดียว บางทีบางครั้งทำให้คุณเหนื่อยล้า และอยากจะทิ้งทุกอย่างแล้วไปแล้วนะ อ่า อาจจะทำให้คุณแบบรู้สึกเหนื่อยได้นะคะ แล้วมันจะไปส่งผลต่อสุขภาพของคุณ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายหรือสุขภาพใจนะคะ Nine of Pentacles อย่างที่บอกว่าการงานดี การเงินดี ประสบความสำเร็จมากๆ ปังมากๆ ให้สนใจเรื่องสุขภาพอีกนิดนึงนะคะ ชีวิตจะได้ดีในทุกๆด้านไปด้วยกันเนาะ ขอให้คุณนะคะ สนใจเรื่องสุขภาพของคุณเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะคะ เป็นห่วงนะคะ สวัสดีค่ะ